สวัสดีค่ะ
สัตว์ อาริกาโตกุสมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปปาร์ตี้ชุดนอนกันที่ห้องของมินโตซามานะคะ เป็นปาร์ตี้ชุดกางเกงช้างค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปครับ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังเดินกันไปไหนคะ
เยี่ยมอ่ะ แล้วหันมองอย่างแล้วกูมีขนจักรแล้นะ ก็ดูเลยเป็นชายแท้
เรากำลังจะเดินทางไปซื้อหมูนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามี
ใช่ค่ะ มีปาร์ตี้กันค่ะที่ห้องมินโตสามะ
ปาร์ตี้กลางอะไรคะ
กลาง อะไร
กางเกงอะไรคะ
กางเกงช้าง
ถูกต้องค่ะ ดูกางเกงทุกคนค่ะเราในธีมกางเกงช้างนะคะ ดูค่ะ เพราะว่าเราจะไปปาร์ตี้ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปซื้อหมูซึ่งอยู่แถววงเวียน เรากำลังคิดว่าเราจะซื้ออะไรกันดี เอาคุณโบคุณเสนอมา
มีสามชั้นละหนึ่งค่ะปลาดอลลี่ด้วยใครไม่กินก็แล้วแต่จะกิน
สามชั้น
แต่จะกินจะกินปลาดอลลี่
ผักบุ้ง
ผักบุ้งนี่ค่ะ
ผักบุ้งนี่ต้องมีแน่ๆ
ขาดไม่ได้เลยค่ะผักบุ้งคือเมนหลักเลยค่ะวุ้นเส้นคุณกิน
เอาวุ้นเส้นปะ
ใครจะกินวุ้นเส้นก็กินไปค่ะแต่ผักบุ้งนี่เมนหลักเลยค่ะขาดไม่ได้ลองมาคือเบคไม่ใช่เบคอนค่ะหมูสามชั้น
เอ้ย เราไปซื้อน้ำจิ้มหม่าล่าเอาไหม เอ้ยผักกาดขาวค่ะ
แบบมาจี ขาดไม่ได้เลยค่ะ
คุณมา คุณตากล้องคุณจะกินอะไรคะคุณตากล้องชื่อไม้นะคะ
ค่ะ
อยากกินแค่ข้าวยำไก่ค่ะ
ไอ้สัส
หมูเด้ง แล้วก็ วุ้นเส้นแล้วก็ผักบุ้งค่ะ
เต้าหู้ปลาปะชีสปะ
ไม่เอาละค่ะนั้นนะ
มันตัดกำลังเกิน
ไอ้เหี้ยก็ตัดกำลังอันนั้นอะ
คือทุกคนอยากเห็นตอนอยากให้เห็นตอนมันลอยในหม้ออะแล้วแบบมีแต่คนเกี่ยงกันอะ เกี่ยงกันไม่เอาอะ
กลาง
นะคะทุกคนคือเกี่ยงกันเยอะเวอร์ ตอนนี้ที่เราต้องเลือกเดินที่ไม่ขึ้นแถบนะคะที่ฝนตกนะคะเพราะว่า เราต้องการจะ burn ค่ะเพราะว่าเราจะไปกินของที่มันมี
ใช
ไขมัน่สูงแล้วก็โซเดียมสูง
ไม่ใช่สูงธรรมดานะคะสูงมาก
รอมินโตะซามานะคะที่บอกว่าจะให้อยู่ห้องแต่ว่าอยากมาด้วยอยากมาจังเลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะซื้ออะไร
ค่ะ มินโตะค่ะ เป็นเจ้าของห้องที่พวกมันจะไปค่ะ
เป็นไงคะวันนี้แบบ
ทำความสะอาดแล้วค่ะ
ยังไงคะที่เพื่อนๆจะไปที่ห้อง
มัดมือชกค่ะ ก็ถ้าเพื่อนอยากเติมเราเราก็พร้อมค่ะ เราก็อยากเติมเพื่อนเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้พบปะ หมูมาแล้วค่ะเหลือที่เหลือไปซื้อผักนะคะ
นี่นะคะ
น้ำจิ้มจ่ายเงินไปแล้วใช่ไหมคะน้อง
ไหนอะน้ำจิ้มอยู่ไหน
อยู่ในถุงนี่แหละ
ทั้งหมดเนี่ยจ่ายแล้วนี่ นี่นะคะบิน จะ
และนี่ก็คือบินนะคะ หมาล่ามันไม่ได้เหรอ
ได้เขาขายถุงละ15 บาท
อ้าวแล้วมันคืออะไร
มาซื้ออีก ที่กูไม่ตะเกียบกูมีเยอะมากเอาไป
แล้วพวก เออใช่จะถามว่าพวกมึงไม่มีเงินเหรอ
เอามา เอาเก็บมา
อันนี้ห้าร้อยของจริง
เดี๋ยวกูจะช่วยย่าง
มึงก็ไม่บอก พอเถอะพอ
กูเสียวลง
มึงชอบเลยอ่ะเนี้ย
ขอบคุณนะที่ให้กู
เยอะมาก
แวนไปทำไมอ่ะ
ให้ดูท้องฟ้าไงว่ามันมืดแล้วแล้วแบบเราเปิดแฟลช
อ๋อ มันมืดแล้วแต่ว่ามันก็สว่างได้แค่นั้นแหละ
คิมรายงานหน่อยค่ะ
หน้ามันไหมคะหน้าเด้งกองวะตู้กองวะแปะ
เอ้ย
คือหน้าสู้กล้องนะ
สะท้อนเหรอเลื่อมเหรอ
ตรงเนี้ยคือจะร้อนเลยอ่ะ
เลื่อมเลยเหรอ
คือหน้าสู้กล้องมาก
ปลอดภัยอยู่คนเดียวค่ะเพราะอยู่มุมค่ะหนู แต่ว่าเมื่อกี้เริ่มช็อตเมื่อกี้เจ็บมาก
โอ้โหแล้วกูตอนเนี้ยที่กำลัง love shot อยู่เนี่ย
คือ <laughs> เป็นด่างแล้ว ขามึงอ่ะ
ได้ผ่า
น้ำมันหรือว่าผิวหนังกู
โอ้โหมันกระเด็น มัน
โอ้ยอันนั้นมันชุ่มไปด้วยน้ำมันแล้วป่ะเอาใหม่ไหม
กระเด็น มันยิงขึ้นมาที่แขนในคลิปแล้วเว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
แหกได้ไหม อิ่มแล้ว
ผิวหนังกูหลุดติดไปปะ